เนาะ
ครับ เอางี้เราสุกปานใดเต้น เรียบร้อย
ตำแจ่ววางก้อยปลาติ
เออ ปลาแดก
แจ่วพริกพร้อม
เออ
เพิ่นกินส้มปลา เขาเจ้าถ่ายคลิปแล้ว เขาเจ้าจะได้หาเงินอีกแล้ว